อืม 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 ลูกข่อยกำลังสิห้นหวยข่อยแล้วนี่ข่อยเฟียอะไรนี่ อืม โอ้ย love love ทุกคนนะคะ
ไหนเร็วๆทำไง
รักทำยังไง บอกว่า I
I love you.
I love you คิดถึงบอกว่า I อะไร
I
I miss you
I miss you.
อันนี้อะไรไหนตายนี้อะไร
mini
มินิ
มีหาง
mini heart
ทำไหมไหน mini heart ให้ เอฟ ซี หน่อย mini heart
ก่อนนอนต้องบอกว่า good good
คุณอะไร
good night
โอ้ยอะไรนะคุณหมอ
อ่ะเอาใหม่ เอาใหม่ ก่อนนอนต้องบอกว่า
ขึ้นไหน
โอเค good night เอฟ ซี ค่ะ
อ่า